อันนี้เป็นเครื่องซักผ้ารุ่นที่ลูกค้าแจ้งว่ามีปัญหา ก็คือไม่ค่อยหมุนใช่ไหมคะ ก่อนที่ใช้งานนะคะ ลูกค้าเปิดสวิตช์และ แล้วก็ให้มาปรับที่โหมดมาที่ wash กับ spin แล้วก็กดค่ะ กดปรับเวลา มันก็จะสามารถหมุนใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าเครื่องติดและใช้งานมันจะมีแสงสีฟ้าค่ะ ที่ทำการฆ่าเชื้อโรคในตอนขั้นตอนการซักอะค่ะ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ปรับโหมดมาอยู่ที่ตรงโหมดนี้ค่ะ ให้ลูกค้าหมุนปรับเวลาก็เครื่องก็ไม่ติดค่ะ ถ้าไปอยู่ที่โหมดคอสก็จะไม่ติด ก่อนที่จะใช้งานให้ลูกค้าหมุนปรับโหมดตรงนี้ก่อนนะคะ ให้หมุนมาที่ wash หรือว่า spin spin นี้เป็นการปั่นหมาดค่ะ การหมุนจะไม่เหมือนกัน ถ้าการปั่นหมาดจะหมุนถี่กว่านะคะ ที่ปรับมา spin ตรงนี้ จะหมุนถี่กว่าค่ะ อันนี้ค่ะ คือขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้น ก่อนที่จะใช้งานให้ปรับโหมดตรงนี้ก่อนทุกครั้ง แล้วค่อยมาตั้งเวลาที่ฝั่งนี้นะคะ